สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
พับกับเราในรายการ
บ คนวัด
จัดเต็ม โอ้โห วันนี้เราเป็นท่าซูเปอร์แมนเลยเพราะว่าเราต้องการความยุติธรรม
ยุติธรรมเลยครับ
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ฮอตฮิตร้อนแรงเลยคือเหตุการณ์
ตอนนี้มีปรากฏการณ์นะครับซึ่งไม่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยคือการที่คนวัดแล้วก็ชาวพุทธทั่วประเทศนะครับ
โอ้โห ปรากฏการณ์เลยนะ
ลุกฮือกันขึ้นมา
ค่ะ ทำอะไร
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรม
อ
แล้วก็ไปืยื่นนะครับ
ม
ขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศเลย
เออ ก็แสดงว่าเราไม่ได้รับความยุติธรรมสิคะ
ใช่ครับ
เพราะว่ากระทรวงยุติธรรม ปกติจริงๆต้องไปยื่นกระทรวงนี้
ใช่ครับ
แต่กระทรวงยุติธรรมไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับเรา
ใช่ครับ
แล้วมันเลยมีกระแสเกิดขึ้นว่าหาว่าเราเนี่ยไม่ดำเนินตามกฎหมาย
อืม ใช่ แต่จริงๆแล้ว
กระทรวงยุติธรรมก็ไม่ดำเนินตามกฎหมายไง
จริงๆเราดำเนินตามกฎหมายทุกประการ
ใช
แต่ว่าขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
่
หรือว่าองค์กรทางความยุติธรรม ไม่ยุติธรรม หรือไม่ทำตามกฎหมาย
มันไม่ยุติธรรมยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน
ยังไงขออนุญาตยกตัวอย่างเลย
ประเด็นแรกเลยนะคะ สิ่งแรกเลยที่พี่หมอพูดไปในรายการด้วยก็คือเรื่องของหมายจับ
ครับ หมายเรียก
หมายเรียกนะยังไม่ใช่หมายจับนะ
อ่า ของหลวงพ่อ
อืม
นะครับ คือปกติเนี่ยจะมีหมายเรียกเนี่ยต้องไปที่ผู้ต้องหาหรือไปที่ผู้ที่จะรับหมายก่อน แต่นี่กลายเป็นว่าหมายเนี่ยหลุดไปที่สื่อมวลชนก่อนเลย
อื ม เฮ้ย มันใช่ไหม
ใช่
มันไม่ควร เพราะว่าตามเอกสารราชการเนี่ย ควรที่จะไปที่งานผู้ต้องหา แต่ถ้ามาออกสื่อเนี่ย
อืม
ผิดกฎหมายนะ
ใช่ ถือว่าไม่ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็ทำให้เกิดความคลางแคลงใจข้อที่หนึ่งแล้ว
ที่เราไม่เชื่อใจไม่ไว้วางใจในกระทรวงยุติธรรมข้อแรก
ครับ นอกจากนั้นการดำเนินคดีอย่างที่เคยพูดไปเทปก่อนๆนะครับ เหมือนกับว่าการดำเนินคดีเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าเราดำเนินคดีคดีหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
แต่กรณีนี้ยังมีการดำเนินคดีซ้ำซ้อนขึ้นไปอีกซ้อนขึ้นไปอีก
ดำเนินคดี ซ้ำซ้อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดความคลางเคลืองใจข้อที่สองแล้ว
เออว่าคดีมันยังไม่จบทำไมมาซ้ำมาซ้อน
นะครับ
แต่เราก็ไม่อยากพูดเยอะเนาะ
ใช่ ใช่ข้อที่สามนะครับ ก็คือว่าในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ ทีมทนายของวัดพระธรรมกายเนี่ย
ค่ะ ใช่
ก็ไปยื่นหนังสือนะครับกับทางเจ้าหน้าที่
อืม ทาง ดี เอส ไอ
ครับ กระทรวงยุติธรรม
ว่า หลวงพ่อเนี่ยป่วยจริงๆนะ
ครับ
แล้วทาง
ขอเพื่อจะขอเลื่อน แล้วก็ทางนู้นก็รับปากเรียบร้อยแล้วว่าโอเคให้เลื่อน
ใช่เพื่อจะขอเรื่อง ตอนเช้านี่ก็คือ โอ้โห มีคนของเราอยู่เต็มเลย
เรียบร้อย
บอกให้เลื่อน
ครับมีพยานได้ยินชัดเจน
เราก็เลยกลับแต่พอกำลังเดินทางกลับเลยนี่ยังไม่ถึงวัดได้ซ้ำนะเที่ยงเลยพี่กลับคำสัญญาลูกผู้ชายคืออะไรกลับคำมาบอกว่าไม่ให้เลื่อน
ครับ ช่วงบ่ายๆครับ หลังเที่ยงอืม กลายเป็นว่าไม่ให้เลื่อนแล้วนะครับ
แล้วมาบอกว่าเนี่ยสี่โมงนะต้องมาถ้าไม่มาจะออกหมายจับ
ใช่ ใช่
เฮ้ย เนี่ยเหรอ
กลับคำเลยนะครับ
เนี่ยเหรอคือคือความยุติธรรม
กลายเป็นอย่างนั้น ก็ทำให้เราเคลือบแคลงใจนะครับ จริงๆยังมีอีกหลายข้อ
ค่ะ
แต่ว่าขอยกตัวอย่างสามข้อนี้ก็ทำให้
มันก็ชัดแล้วไหม
ลูกศิษย์วัด แล้วก็ชาวพุทธทั่วประเทศนะครับ
อืม
ลุกฮือกันขึ้นมารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ใช่
ทางศาลยุติธรรม
ใช่ ที่ไม่ออกหมายจับในวันนั้น
ใช่พอวันรุ่งขึ้นทางนั้นเขาไปขอหมายจับนะครับ แต่ทางศาลเห็นว่าตามกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
ขั้นตอนต่างๆที่วัดพระธรรมกายทำมาเนี่ยถูกขั้นตอนตามกฎหมายสามารถเลื่อนได้
คือสามารถเลื่อนได้จริงๆก็เลย
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้อนุมัติหมายจับออกมานี่ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแต่สิ่งที่คนพุทธทั่วประเทศที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้เราก็ทำตามกฎหมายเพราะว่าศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยจัดตั้งขึ้นโดยคสช.
ครับ ครับ
ที่ให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและก็ไม่ได้รับความไม่ยุติธรรมจากเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม อืม ครับ
ซึ่งอย่างเนี่ยกรณีเนี้ย
อืม
ก็เหมือนเจ้าหน้าที่รัฐพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย
อืม
กำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างจงใจ
เหมือนจงใจใช่ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ
ทำผิดกฎหมายอยู่
แล้วน้องดารู้ไหมครับว่าไม่เฉพาะชาวพุทธหรือว่าลูกศิษย์วัดภายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ
อ้ยะ
ข้ามไปถึงต่างประเทศนะครับในทวีปยุโรปนะครั้บก็มีชาวพุทธใช่ไปยื่นขอความเป็นธรรมนะครับระดับโลกแล้วนะครับรวมถึงที่
โอ ไปยื่นมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็อีกหลากหลายประเทศ
ใช่ประเทศเยอรมันก็กำลังจะยื่นและอีกหลายๆประเทศคิดว่าชาวพุทธทั่วโลกนะครับก็ให้การเหมือนกับตื่นตัวแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ว่ามันไม่ยุติธรรมอย่างรุนแรงเพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยก็มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนา
ครับ
ดังนั้นเราก็ดำเนินตาม
อืม
กฎหมายโดยการที่เราไปยื่นก็เราไม่ได้รับความยุติธรรมจากกระทรวงยุติธรรมอ่ะเราก็เลยต้องไปยื่นจากศูนย์ดำรงธรรมทั่วประเทศนะคะ
ครับ อืม ครับ
ทางคสช.ก็ตั้งใจที่จะคืนความสุขให้ประเทศไทยแล้วทางเราลูกศิษย์วัดพระธรรมกายและชาวพุทธทั่วโลกก็หวังว่าคสช.จะคืนความยุติธรรมให้หลวงพ่อธัมมชโยด้วยนะคะ
คืนความยุติธรรม ครับ
สุดท้ายนี้ฝากไปด้วยเพลงนี้ค่ะเราจะทำตามสัญญา
ขอเวลาอีกไม่นาน
แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
สวัสดีครับ
เราจะทำอย่างซื่อตรง